และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแทรกเหมือนเดิมเนะผมสลับการวิเคราะห์มังงะตอนที่ 223 agenda ของคลิปนี้ผมขอแบ่งเป็น 2 part เนี่ยผม part แรกเลยคือเรื่องของการสลับตัวที่ได้มีการพูดกันอย่างมากมายว่าตอนที่ยูจิได้แปะตัวโกโจ ตอนนั้นเป็นการสลับวิญญาณกัน และโกโจกับยูจิได้มีการสลับตัวกัน ส่วน agenda ที่ 2 เลยคือมุราสกิไม่สามารถทำอะไรสุคุนะได้ งั้นก็มาเริ่มกันที่ agenda เรื่องแรกก่อนเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้มีการพูดเนาะแต่ว่าชาว Twitter ได้มีการตั้งข้อสันนิษฐานกันไว้มากมาย ซึ่งในตอนนี้เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยตัวของโกโจกับยูจิเนี่ยไม่ได้สลับตัวกันแน่นอน เพราะถ้าเกิดสลับตัวกันจริงอ่ะคุณคิดจริงเหรอว่ายูจิเนี่ยจะสามารถใช้มุราสกิ 200%ได้อ่ะคือมันไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนอ่ะและเหตุผลที่ผมไม่ได้นำเรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่ยูจิกับโกโจสลับตัวกันมาพูดเนี่ยเพราะว่าคลิปอาทิตย์ก่อนจริงๆผมเนี่ยก็กะพูดอยู่นะฮะแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วมันเป็นไปได้ยากแค่นั้นเองก็เหมือนเรื่องที่นานามิจะฟื้นคืนขึ้นมาแหละจากการใช้วิญญาณมาทับร่างอ่ะอันนี้มันก็คือต้องรอมังงะเฉลยถูกไหมล่ะและพอคลิปอาทิตย์ก่อนเนี่ยมี agenda ทั้งหมดอยู่ 3 เรื่องมันก็ครบ 8 นาทีแล้วผมก็เลยไม่ได้พูดไปนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยคลิปนี้สามารถตอบทฤษฎีที่ชาว Twitter ได้มีการคิดกันแล้วว่ายูจิกับโกโจได้สลับร่างกันสิ่งนี้ไม่ใช่ความจริง และมันมีสาเหตุอะไรทำไมชาว Twitter บางกลุ่มเนี่ยถึงได้คิดว่ายูจิกับโกโจเนี่ยเลือกในการสลับร่างกัน คือจริงๆแล้วมันมีเหตุผลนะฮะที่เขาได้มีการเขียนรับรองไว้นั่นก็คือ ตัวคนที่ได้ทวิตได้กล่าวไว้ว่ายูจิเนี่ยต้องการช่วยเหลือเมงุมิ ดังนั้นแล้วเนี่ยจึงกะใช้ร่างของโกโจเพื่อต่อสู้ และจากนั้นค่อยหาจังหวะในการสลับร่างอีกทีหนึ่งกับสุคุนะเอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เนี่ยผม เพราะฉะนั้นพอคุณได้ฟังแล้วเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเริ่มเละเทะ ผมก็รู้สึกเช่นเดียวกัน งั้นเรามาต่อ agenda ที่2เลยดีกว่า agenda เรื่องนี้น่าสนใจมากนะฮะ เรื่องที่ว่าทำไมสุคุนะถึงไม่ได้เป็นอะไรมากมายเลยจากการรับมุราสกิ 200%ก่อนที่เราจะพูดเรื่องนี้ได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าพลังมุราสกิเนี่ยมันคือการรวมกันระหว่างหัวและหาง หรือคือหมุนทวนและหมุนตาม ภาษาบ้านๆเลยคือเอาอาโอและอากะมารวมกัน พลัง2อย่างนี้เลยคือการดึงเข้าและการผลักออก พอรวมกันปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ามุราสกิ ความสามารถของมุราสกิเลยคือจะลบทุกอย่างที่มันได้สัมผัส โกโจเนี่ยเคยใช้มุราสกิจัดการกับฮานามิในระยะไกล ถึงแม้ว่าฮานามิกับโกโจเนี่ยจะอยู่ไกลกัน แต่ว่าฮานามิเนี่ยก็ไม่สามารถหลบได้หมด ดังนั้นเนี่ยบ่งบอกได้ถึงความเร็วและความแรงของมุราสกิพอสมควร ตัดมาที่มังงะตอนที่ 223 ที่เรานั้นกำลังจะวิเคราะห์ พลังมุราสกิ 200%มันคือมุราสกิเหมือนกัน แต่ว่าแรงกว่า 2 เท่า คำว่าแรงกว่า 2 เท่าเนี่ยอาจจะหมายถึงพลังคำสาปที่ได้ปล่อยไป และอาจจะหมายถึงความแรงของมันที่ได้พุ่งตัวไป สังเกตจากตอนที่สุคุนะกำลังทำท่าในการรับการโจมตีในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าทำไมเราไม่เห็นลูกของมุราสกิที่กำลังพุ่งไปวะ อย่างน้อยเนี่ยเราควรเห็นบอลเป็นลูกๆที่กำลังพุ่งมาถูกไหม แต่นี่คือเราเห็นอะไรอยู่ สังเกตดิ มันคือพวกตึกที่กำลังพังจากการถูกการโจมตีอ่ะ และไหนคือมุราสกิกันล่ะ จริง ๆ แล้วเราควรแยกเป็น2มุมมอง มุมมองแรกเลยคือ มุมมองของโกโจหรือว่ามุมมองของเราที่ได้เห็นมุมมองของพวกเราหรือว่าคนอ่านหรือว่าโกโจเนี่ยจะมองเห็นมุราสกิเป็นลูกๆเลยเป็นลูกบอลสีม่วงอะไรทำนองนั้นน่ะแต่กลับกันฝั่งศัตรูเนี่ยที่กำลังทำการรับการโจมตีเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่าเป็นบอลสีม่วงและเป็นลักษณะของลูกๆรู้แค่ว่ามีการโจมตีของพลังงานคำสาปที่กำลังพุ่งมาเพราะฉะนั้นแล้วจากสิ่งที่เขาได้มีการทวิตมาเนี่ยผมก็คิดได้ว่ามันก็มีความเป็นไปได้อยู่ที่ความจริงแล้วพลังมุราสกิเนี่ยมันคือคลื่นของพลังเท่านั้นดังนั้นแล้วคลื่นพลังที่สามารถลบได้ทุกอย่างเนี่ยมันจึงไม่ได้มีสีสีม่วงแต่ว่าการที่อนิเมะหรือมังงะได้มีการใส่สีไปให้เห็นเนี่ยมันคือเหมือนกับตั้งใจให้คนอ่านอย่างเราได้เห็นไงแต่ความจริงแล้วมุมมองของศัตรูเนี่ยมันไม่ได้เห็นเป็นสีสันแล้วทำไมพอสุคุนะรับการโจมตีสุคุนะถึงไม่เป็นไรเลยล่ะเหมือนกับว่าเสียไปแค่2มือเท่านั้นนะทั้งที่ความจริงแล้วพลังนี้เนี่ยมันสามารถลบทุกอย่างตรงหน้าให้หายไปได้เลยทำไมกันนะก็ได้มีคนวิเคราะห์ไว้เหมือนกันอย่างแรกเลยคือ1สุคุนะเนี่ยอาจจะหลบการโจมตีอย่างที่เราได้เห็นกันนะฮะว่ามังงะในตอนนี้เนี่ยมันได้มีการพูดถึงการที่สุคุนะเนี่ยไม่ทราบถึงพลังในการโจมตีและอานุภาพของมันคือสุคุนะไม่รู้ว่าพลังการโจมตีเนี่ยมันจะแรงขนาดนี้และสุคุนะมาทราบตอนไหนล่ะสุคุนะทราบก่อนที่พลังการโจมตีเนี่ยจะถึงมือเขาคือตอนนั้นเขาคงมั่นใจแหละว่าเขาสามารถรับการโจมตีครั้งนี้ได้สังเกตดิการโจมตีหาเหวอะไรมาก็แล้วแต่สุคุนะจะสามารถปัดได้หมดแต่พอมาในคลิปนี้เนี่ยสุคุนะไม่ได้ปัดให้เราเห็นเหมือนสุคุนะเนี่ยเขาได้ใช้แขนรับเลยนะเพราะว่าตึกมันก็ได้พังทลายและสุคุนะก็ได้ออกมาจากซากตึกดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เขาบอกว่าสุคุนะได้มีการหลบการโจมตีเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะฮะแต่คือลองนึกถึงความเป็นจริงนี่ถ้าเกิดหลบการโจมตีอ่ะมันก็ต้องหลบไปแล้วก็ไปยืนที่อื่นใช่ปะแต่นี่คือสุคุนะนะมันโผล่มาจากตึกที่ได้พังไว้จากการโดนการโจมตีครั้งนั้นแสดงว่าตัวของมันเนี่ยไม่ได้หลบการโจมตีแน่นอนแต่ว่าการที่ไม่หลบการโจมตีแล้วทำวิท่าไหนถึงเสียแค่มือสองข้างกันวะเรามาดูทฤษฎีข้อที่2ข้อที่2เนี่ยเขาพูดถึงการทำสัญญาเหมือนกับฮาคาริจำได้ไหมตอนที่ฮาจิเมะได้มีการระเบิดตัวเองในน้ำและตอนนั้นฮาคาริเนี่ยแทนที่ตัวของฮาคาริเนี่ยจะแตกสลายนะฮะจากการระเบิดปรากฏว่าฮาคาริขึ้นมาแบบไม่เป็นไรเลยเนี่ยผมเสียแค่มือซ้ายเท่านั้นคือไอ้สิ่งนั้นน่ะมันคือการทำพันธสัญญาชั่วคราวฮาคาริเลือกในการย้ายพลังงานคำสาปเขาเนี่ยไปในช่วงตัวเพื่อป้องกันการโจมตีในครั้งนั้นแต่ถ้าเกิดคุณมาลองนึกถึงการต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยสุคุนะทำพันธสัญญาแล้วก็ย้ายพลังงานคำสาปมาป้องกันตัวงั้นเหรอเลยเสียแค่มือสองข้างแบบเนี้ยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะต่อให้พลังงานคำสาปเนี่ยจะป้องกันช่วงแขนช่วงขาหรือว่าช่วงหัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการที่ย้ายจากแค่แขนมาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะสามารถป้องกันมุราสกิได้อะมันคือมุราสกิ 200% นะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยไม่สามารถเป็นไปได้แน่นอนส่วนทฤษฎีข้อ3เนี่ยเขาได้มีการบอกไว้ว่าสุคุนะรับการโจมตีแม่งตรงๆนี่แหละแต่ว่าเสียแค่มือสองข้างเท่านั้นอันนี้คือทฤษฎีที่ผมได้เห็นทั้งหมดใน Twitter ผมก็เลยไปเปิดใน Reddit เพื่อไปดูว่ามีคนตั้งคำถามแบบนี้แล้วมีคนตอบหรือเปล่าเอาจริงก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันแต่ว่าคำตอบเนี่ยค่อนข้างเละเทะกว่านี้มากคือมันไม่ได้มีคนตอบที่แบบเป็นหลักการอ่ะก็แค่ตอบแบบว่าก็คนรับการโจมตีมันคือสุคุนะก็ตัวเขาตอนนี้กินไป20 นิ้วแล้วไงก็นั่นแหละครับคำตอบพวกนี้เนี่ยผมไม่สามารถคาดหวังอะไรได้เลยและถ้าเกิดถามผมนะว่าผมเห็นด้วยกับทฤษฎีข้อไหนผมกลับมองว่าผมว่าสุคุนะรับตรงๆนี่แหละก็เหมือนกับการโจมตีของโยโรสุไอ้บอลสัจจะอะไรพวกนั้นนะบอลสัจจะคือถ้าเกิดมันโดนสิ่งใดอะสิ่งนั้นมันก็จะหายไปเหมือนกันนะฮะเพราะมันคือการบีบอัดของมวลเนาะและถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบพลังบอลสัจจะกับพลังมุราสกิเนี่ยมันคือเหมือนกัน มากนะฮะโดนสิ่งใดสิ่งนั้นหายอันนี้โดนสิ่งใดสิ่งนั้นลบแค่นั้นเองที่ผมอยากบอกเลยคือพลังบอลสัจจะตอนนั้นเนี่ยมาโดนแก้เกมด้วยดาบของมโหรากาดาบของมโหรากาเนี่ยมีคุณไสยย้อนกลับพลังงานคำสาปด้านบวกบอลสัจจะตอนนั้นเนี่ยเป็นพลังงานคำสาปด้านลบพอลบกับบวกมาเจอกันเนี่ยมันก็แตกสลายไปไงและคือพลังของมโหรากาเนี่ยมันเหนือชั้นกว่าดังนั้นแล้วมโหรากาเนี่ยถึงสามารถจัดการกับบอลสัจจะลูกนั้นไปได้ดังนั้นแล้วกรณีของโกโจในครั้งนี้เนี่ยมันก็คือเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะสำหรับผมนะก็คือสุคุนะใช้คุณไสยย้อนกลับในการตอบโต้กลับนั่นแหละอย่างเช่นโกโจยิงมุราสกิมาเป็นพลังงานคำสาป400สุคุนะก็ต้องตอบโต้ด้วยพลังคุณไสยย้อนกลับ400เช่นกันแต่ว่าสุคุนะที่รับการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยมันเสียเปรียบเว้ยเพราะว่าการโจมตีครั้งนี้ของโกโจเนี่ยมันโดน buff มานะฮะจากการเต้นระบำของอุราเมะกลายเป็น 200% ดังนั้นแล้วถามผมว่าสุคุนะเสียเปรียบไหมก็เสียเปรียบนะที่รับการโจมตีครั้งนี้ง่ายๆเลยคือโกโจเสียแค่100สุคุนะเสียไป200แล้วอะคือเปิดเกมมาสุคุนะตอนนี้เนี่ยก็เสียเปรียบแล้วเสียเปรียบนะที่นี้ที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยมันคือเสียเปรียบของรูปเกมที่ว่าคนนึงเสียน้อยแต่คนนึงต้องเสียมากคือเราไม่ได้มองว่าตอนนี้สุคุนะได้เปรียบนะจากการรับการโจมตีได้เพราะว่าได้มีหลายคอมเมนต์มากที่ได้พูดถึงว่าทำไมโกโจยิงขนาดนี้เลยไม่เป็นไรเลยอะเฮ้ยนี่โกโจใส่สุดแรงแล้วนะพลังมุราสกินี่มันแรงสุดแล้วที่ได้มีการเปิดเผยทำไมสุคุนะมันเสียแค่นี้วะเดี๋ยวก่อนนะครับนี่ขนาดโดน buff มันแล้วยังทำได้แค่นี้เองงั้นเหรอลาก่อนโกโจก็นะจริงๆแล้วมันก็ต้องพูดถึงภาพรวมการต่อสู้ตรงๆอ่ะอย่างที่ตอนที่ยูจิสู้กับไมโตะตอนนั้นยูจิก็มีอยู่แค่ท่าเดียวนะฮะตอนแรกไมโตะมันก็รับการโจมตีได้สบายๆแหละไอ้แบ็คแฟลหรือว่าโคคุเซนเนี่ยแต่พอมันโดนบ่อยๆเนี่ยมันก็น่วมไงสุดท้ายมันก็แพ้ดังนั้นแล้วการที่โกโจโจมตีแบบโคตรแรงและสุคุนะเป็นแค่นี้เนี่ยมันก็ไม่ควรจะคิดว่าจบแล้วโกโจมึงทำได้แค่นี้มึงสู้มันไม่ได้แล้วคือมันก็ไม่ใช่แบบนั้นและคือใบหน้าของโกโจหลังจากยิงบอลม่วงหรือว่ามุราสกิไปแล้วเนี่ยหน้าของโกโจก็ไม่มีท่าทีแบบหน้าเสียนะแบบเฮ้ยมึงเป็นแค่นี้เองเหรอวะไม่หน้าของโกโจก็ไม่ใช่อย่างนั้นหน้าของโกโจก็คือหน้ายิ้มเหมือนแมวตัวหนึ่ง <laughs> ส่วนสุคุนะตอนนี้ก็คือแบบว่าชิลเหมือนกันน่ะง่ายๆเลยคือต่างฝ่ายต่างแบบรู้สึกชิลกับการต่อสู้ครั้งนี้และคือก็มั่นใจมากว่าฝ่ายตัวเองเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะดังนั้นแล้วการโจมตีของจริงเนี่ยมันเริ่มจากนี้ถ้ายังไงแล้วคลิปนี้ผมพูดตรงไหนยากหรือว่าเข้าใจยากเนี่ยก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วยนะฮะคือคลิปนี้ก็เกิดขึ้นได้จากการนำข้อมูลจากโซเชียลมาผสมปนเปกับความคิดของผมเนาะว่าทำไมมันถึงรับการโจมตีได้แล้วก็รับการโจมตีไม่ได้ถ้ายังไงแล้วคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนี่ยผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และเจอกันกับมังงะตัวหลุดในวันพุธและตัวเต็มในวันจันทร์ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ